อธิบายให้ฟังอย่างนี้
ถ่าย
อ่า
เออเอา
อ่ะเสร็จ
ก็ถ้าเกิดว่าไม่ไม่มาไม่มาด้วยตัวเองผมบอกทุกคนไม่ได้เขาก็ต้องมากัน
อ่าอ่า อ่าอ่าครับครับเพราะว่ามันก็ตามขั้นตอนนะทางพนักงานสอบสวนคนเก่าอะสารวัตรศักดิ์เขาส่งสำนวนไปแล้วอัยการส่งคืนมาทีนี้ส่งคืนมาเขามีประเด็นให้สอบตำรวจก็สอบตามประเด็นอัยการก็เดี๋ยวก็ต้องส่งสำนวนให้อัยการเขาพิจารณาอีกทีนึงส่วน
อ่าครับผม
หันไปหาคนข้างหลังนู่นด้วย
ว่าอัยการส่งฟ้องแล้วผลคดีเป็นไงเขาจะมีหนังสือแจ้งให้ผู้เสียหายทราบทุกคนว่าผลคดีเป็นไงที่ท่านมาแจ้งความอะไรเนี้ย
อ๋อ
เนาะเออเอา
จะส่งคืนมาทำไม
เข้าใจเข้าใจแล้วจ้ะ
อะไรนะ
จะส่งคืนมาทำไมมันไม่ทำ
ก็อัยการก็ส่งคืนตำรวจส่งคืนไปเลยเอานะ
จะส่งคืนมาทำไมมันไม่ทำเรื่องนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่คือบางทีอะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องประเด็นการสอบสวนครับ ประเด็นการสอบสวนว่าอัยการเนี่ยบางทีก็มองว่าการประเด็นการสอบสวนเนี่ยยังไม่ครบตามประเด็นนั่นที่เขาอะไรเขาสงสัยอะไรเขาก็สั่งให้สอบเพิ่มมา
แล้วก็จะหมดอายุความเข้าไปอีก
มันอ่ามันมีบางข้อหาบางอะไรเนี่ยเขาก็พิจารณาบางข้อหามันขาดบางข้อหามัน
ล่าช้าไปมันจะหมดอายุความไปเลย
ไม่ใช่มันก็แล้วแต่แล้วแต่ที่ว่า วันที่กระทำผิดวันที่เรารู้ทราบทราบเขานับแต่วันที่รู้เรื่องรู้ตัวผู้กระทำความผิด ความผิดฐานนี้นะ
แต่ก่อนหน้านั้นไม่
แกเห็นแม่ไปข้างนอก โอ้ยไปที่มึงน่ะไป
ไม่ทำอะไรเขาไม่รู้ไงมารู้ช่วงหลัง
ก็เขานับแต่วันที่เรารู้ครับเนาะนับแต่วันที่รู้เรื่องรู้ตัวผู้กระทำความผิด เออ เนาะอายุความมันนับแต่ตรงนั้น
เข้าใจ
เนาะ เข้าใจนะครับ
จ้าเข้าใจแล้วจ้า
อ่าอ่าอ่ามี
จ้า
มีอะไรก็เข้ามาที่โรงพักก็มาถามได้
แล้วเนี่ยประสานงานกับกับผู้ใหญ่
จ้า
ก็ประสานงานกับผู้ใหญ่เหล็กก็ได้เนาะผู้ใหญ่เหล็กโทรมาประสานก็ได้ครับเนาะอันไหนไม่เข้าใจก็โทรมาถามเนาะ
ยังไง
เข้าใจไหม
ครับ
ถ้าเราไม่มาเองเพราะว่าผู้ใหญ่อะทำไมไม่โดนเรื่องไม่อะไรให้มาถาม
อ่าไปไป สวัสดีครับ